ลอตเตอรี่มา <laughs> ค่อยเสียก เฮ้ย อ่อนซ้อนเด้อ บ่ต้องหลบดอก บ่ต้องหลบหรอก ไปเบิ่งพี่น้อง ลาวเฮ็ดหยัง ลาวหอบอีหยังมาหั่นน่ะ ลาวหอบ ลาวว่าลอตเตอรี่มา ลาวว่า ลอตเตอรี่มา ลาวว่า
แม่นบ่
ลาวว่าข่อย
ลาวว่าเจ้า
เออ
โอ้ย
สาวสวยกำลังขึ้นมาพี่น้อง จาก สปป. ลาว ลาวหอบกระซ้ำอีหยังมาน่ะ
กระแตเจ้า
<laughs> หอบกระซ้ำอีหยังมา สาวสวย สาวน้อย มาพ้อพาข้าวพี่น้อง โอ้ พาข้าว เป็นตาแซ่บ
เอาปะ
กินแซ่บๆ โอ้ย ผู้บ่าว
กระดูกหมูมันใหญ่ๆ
เอามาใส่กระดูกหมูนะ ผู้ใดปิ้ง
คนปิ้งห่มบักทัน
โอ้ บ่ได้ห่มบักทัน ห่มบักทัน
คนปิ้งอยู่
ห่มบักทัน ห่มบักทัน วันนี้วันเสาร์เห็นคุณครูมา เบิ่งพี่น้อง วิถีแม่ค้าจาก สปป. ลาว ลาวกำลังยากอยู่ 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 เฮ้ย อ่อนซ้อน อ๋อ เพิ่นมีเด้อ แสดงว่าเพิ่นหยอดน้ำเต้าอยู่บ่เด้อ หยอดน้ำเต้าอยู่ หยอกแม่ค้าพี่น้อง
หน่วยใหญ่ขายบ่ได้ หน่วยน้อยขายบ่แบบนี้
ใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ สดๆ ยกก็บ่ขึ้น คุณครูก็ได้ คือเต็มพะลอพะแล่แท้ อ้วนเลยนะ อ้วนๆ พี่น้อง หอยอ้วน บักหอยอ้วนๆ
120 บ่ได้ก็ 100 บ่ได้แล้ว
เต็มพะลอ
บ่ได้เก้าสิบ พูนมา
มันมาแพงบ่หอย
มาละ 110 ก็ได้
110 แล้ว หอย
110 100
ขาย 120 บ่ออกเนาะ เฮาค่อยเฮ็ดถุงละ 100 เอา บ่ต้องเต็มกิโลก็ได้
8 ขีด 100
แม่น เพราะว่ามันจำเป็น ใช่ เพราะว่ามัน
เขาขายข้างในก็ 100
มันมาแพง ลูกค้าเด้อครับ เข้าใจเด้อครับเด้อ แม่ค้าได้ 10 บาท 20 บาทพี่น้อง ได้ 10 บาท 20 บาท หอบมาตั้งข้ามน้ำข้ามทะเลมาพุ้น เฮ้ย ได้ 10 บาท บ่ได้ค่าเช่าพี่น้อง แต่ว่าต้องอยากขาย อยากขาย อยากขาย อยากขาย
ผ้าอยู่นำพี่ ผ้าตัวใด อยู่ในถัง
กำลังขึ้นมาแม่ค้าจาก สปป. ลาว กะปูใหม่ๆ พี่น้อง พุ่นน่ะ กะปู กะปูมาจ่อเลยเกียนะ อ๋อมัน
บ่แล้วน่ะ ขอยังมาเสียอันนี้มา
เทเบิ่งดูเทเบิ่งเทเบิ่งเทเบิ่งอุ้ยเดี๋ยวใหม่ๆเลย เก็บปูใหม่ๆเลยพี่น้องอุ้ยของแท้คนใหม่ๆพี่น้อง คนใหม่ๆพี่น้องจากทงไฮ่ทงนา จากฝั่งสปป.ลาวป้าดตัวบักใหญ่เลยว่ากับปูแม่ ใหญ่กว่าเท่าใหญ่กว่าไทยพี่น้อง ปูใหญ่กว่าไทยอีกนะครับ ใหญ่สุดแนวของลาว
เอาไปเอาน้ำมาให้แม่ล้างมือเนี่ย
ใหญ่ทุกอย่าง ขอบคุณและขอบคุณด้านใน ตอนนี้ช่วงเช้าลูกค้ายังบ่หลาย มาแต่ละคนสองคนเพราะว่าตอนเช้าอากาศหนาวๆพี่น้อง มาซิม มาห้องท้องทาดีก็ ห้องท้องทาดีก็ มันคือบ่กรอบล่ะคุณยาย
มันประกอบเริ่มเป็นเขามันเป็นเขาไหม้
อ๋อเขาใหม่ ใหม่ซื้อแนวบ่
เขาไหม้ค่ะมันนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใน
เขานี่มันเหนียวนี่เขาก็มาเพื่อคืน
บ่
ไอ้ขาลูกมาก็หนาวหรอกใจมันก็คืนกับเจ้า
เอาหนึ่งก่อน
เหนียวเลย
จับแซ่บ กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง
เจ๊ไปซื้อมาใหม่ปะ
เอามือนี่มาดามเลยนะเห็นมาดามมา มาดามมาพี่น้อง ห้องทองแต่เช้า ข้าวเหนียว อ๋อ มันนุ่ม ครับครับหอมหอม หอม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  ของคือ คือหน่อย นี่ใหญ่ หอยบัว ผู้เฒ่ามักกินพี่น้องหอยเดือน ผู้เฒ่ามักกิน หอยโข่ง หอยปัง เขียดแห้ง
10 11 12 เป็นทางสโน11 12เนี่ย
ครับ
อ่อนอยู่นะ
อืมครับ
โอ๊ย ให้พ่อใหญ่
<laughs>
หายแล้ว
ยังหน่อยจะดีก็เว้ย
ครับครับ
ไม่ต้องได้เบิ่งบ่
ลองท้อง
ถ้าเขาเยอะมันอุ้มไม่ได้หรอก
แม่นอยู่มันเหนียว
มันปีหนึ่งนะอ่อนโผล่อ่อนโผล่
เขาอ่อน
แต่ว่าเป็นเม็ดเขาเป็นเม็ดงามๆได้สวย
เขาซื้อมาเขาซื้อบ่
ข้อหา
อ๋อจากฝั่งลาวบ่
แล้วเขาจะไปใส่ปุ๋ยหลาย
อ๋อบ่ได้เนาะ ธรรมชาติ
มันบ่เกินสามสอบพวกนี้
ข้าวจากฝั่งลาวพี่น้อง นุ่มอีหลี
ข่อยเฮ็ดบ่ได้ค่อยใส่ปุ๋ยนะ ใส่ตะกร้าพี่น้อง
ปลอดสาร
แม่ตาลงหนองนะ
ปลอดสารแท้
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายค่ะ
ๆขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอมาชม
แม่งใส่มีน่ะบ่ได้ใส่พอดีเป็นข้าวปลอดสาร
มาติดตาม
แล้วตูนจะบอก
ขอฝากช่องหน่อยๆเนี่ย ภูดิศพาเลาะ ติดตามผมเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ยังบ่ผ่านเด้อ
เขา
ยังบ่ผ่านเกณฑ์ครับผม
ตาสโน11น่ะมันสิ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เออบ่ตัวนี้น่ะที่สองที่ขาวที่ขาวกันแม่นบ่
ก็มันคือบ่าวของข่อยอ่ะ ข่อยขอบักซีโบแล้ว
เจ๊ ขาวกัน